Retro Politics ในการเมืองมีเรื่องมีราว ช่วงเวลา 8 ปีสำหรับบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่นาน แต่ว่าถ้าเราลองนึกถึงเด็กคนหนึ่งอายุสักประมาณ 9 ขวบ 10 ขวบนะครับ ผ่านไป 8 ปี ก็เป็นเวลานานพอที่เขาและเธอจะได้สิทธิ์เลือกตั้ง 1 สิทธิ์ 1 เสียง เท่ากับผู้ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกัน และนับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาทำรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 ตอนที่มีการยึดอำนาจใหม่ๆ พลเอกประยุทธ์ก็ฉายภาพว่าจะอยู่ไม่นาน สักประมาณปีกว่าๆ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงลากยาวมาได้ 8 ปีเต็ม Retro Politics ตอนนี้จะพาย้อนกลับไปดูครับ หลังจากที่มีการยึดอำนาจใหม่ๆนะครับช่วงแรกๆเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆเลยนะครับสักประมาณ 4 วันด้วยกัน แต่ว่าช่วงเวลานั้นก็มีรายงานข่าวออกมาว่า 1 วันหลังจากยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็เป็นประธานประชุมติดตามสถานการณ์ร่วมกับนายทหารระดับสูง และก็ได้มีการชี้แจงเหตุผลในการยึดอำนาจบอกว่า มันมีปัญหาความขัดแย้งนะไม่สามารถแก้ไขได้ต้องยึดอำนาจ การทำครั้งนี้เป็นการเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองต้องการจะให้ประเทศชาติมีความรักความสามัคคีลดความขัดแย้ง ลดเหตุการณ์ความรุนแรงและยืนยันว่าสถาบันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยึดอำนาจครั้งนี้ กับอีกช่วงหนึ่งก็มีการประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงและพลเอกประยุทธ์ก็กล่าวตอนหนึ่งว่า จำเป็นต้องใช้อำนาจด้านความมั่นคงมาแก้ปัญหา และก็บอกนะครับบอกว่า ผมขอเวลาทำงานเพื่อปฏิรูปประเทศทุกด้านทั้งกลไกและกติกาสังคมเศรษฐกิจการเมืองและทุกฝ่ายต้องเห็นชอบร่วมกันก่อนจึงจะจัดให้มีการเลือกตั้ง แล้วก็ยังมีวาทะคมๆนะครับบอกว่าการกระทำและตัดสินใจเช่นนี้คนอาจจะมองว่าใช้อำนาจมากแต่เมื่อมีอำนาจมากเราต้องทำตัวให้เล็กลง อย่างไรก็ตามนะครับช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ได้มีการ วิเคราะห์หรือว่ามีรายงานข่าวมาจากกองทัพบกบอกว่าได้มีการถอดบทเรียนรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 คือรัฐประหารของบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินครั้งนั้นคนที่ทำรัฐประหารคือพลเอกสนธิ กับนายกรัฐมนตรีคือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นคนละคนกัน ก็เลยทำให้ไม่สามารถทำตามแผนที่วางเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยประเมินว่า ครั้งนี้พลเอกประยุทธ์ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเองเพื่อคุมเกมแก้ปัญหาประเทศให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด และหลังจากนั้นก็มีขั้นตอนนะครับ 26 พฤษภาคม มีพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคสช.บริหารราชการแผ่นดิน ครั้งนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ได้มีการสื่อสารเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการหลังจากทำรัฐประหารนะครับนักข่าวก็ถามว่า การบริหารงานต่อไปเนี่ยจะเป็นนายก ควบด้วยอีกตำแหน่งหนึ่งหรือไม่พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าทำไมควบทำไมถามอย่างนี้ยังมาไม่ถึงมีอยู่ในแผนการอยู่แล้วใจเย็นๆมันต้องมีนายกและครม.ย้อนกลับไปดูในอดีตสิว่าเขาทำอย่างไรก็ต้องมีแนวทางอยู่บ้างบางอย่างอาจจะคล้ายบางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงบ้างทำให้เกิดความถูกต้องชอบธรรมการใช้อำนาจต้องระมัดระวังแล้วก็ย้ำคำเดิมนะฮะบอกไปแล้วยิ่งมีอำนาจมากยิ่งต้องทำตัวให้เล็กลง อย่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจแล้วจะทำได้ทุกอย่างไม่เคยคิดอย่างนั้น นักข่าวก็ถามจี้ต่อบอกว่าแล้วท่านจะเป็นนายกเองเลยหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ก็นิ่งคิดไปพักหนึ่งนะฮะแล้วก็บอกว่า มันอยู่ในขั้นตอนยังไงก็ต้องรอดูใจเย็นอยากเป็นเองไหมล่ะอยากเป็นเองไหม พอแล้วขอบคุณครับแล้วก็เดินหนีไปนะครับ และความชัดเจนในเรื่องนี้ก็ขยับไปอีกนิดหนึ่งนะครับวันศุกร์ที่30พฤษภาคม มีการออกอากาศรายการชื่อว่าหัวหน้าคสช.พบประชาชน ซึ่งก็จะเป็นต้นแบบของรายการคืนความสุขให้คนในชาติทุกวันศุกร์ในเวลาต่อมานะครับ วันนั้นเนี่ยได้มีการพูดถึงโรดแมพว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่า 2-3 เดือนแรกจะเป็นการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์ให้กอรมนดำเนินการ ระยะที่2จะมีการตั้งสภานิติบัญญัติสรรหานายกรัฐมนตรีตั้งคณะรัฐมนตรีร่างรัฐธรรมนูญซึ่งกรอบเวลาทั้งหมดนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ1ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ หากหลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วเป็นปกติปฏิรูปสำเร็จปรองดองสมานฉันท์ทุกฝ่ายประชาชนทุกฝ่ายมีความรักสามัคคีกันในชาติก็จะดำเนินการระยะที่3คือการเลือกตั้งตามประชาธิปไตยที่ทุกฝ่ายพอใจกฎหมายทันสมัยทุกด้านกฎระเบียบกติกาต่างๆได้รับการแก้ไขได้คนดีสุจริตมีคุณธรรมมาปกครองบ้านเมืองด้วยหลักธรรมาภิบาล ซึ่งถ้าเทียบตามระยะเวลาที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ชี้แจงเอาไว้ ก็เท่ากับว่าการเลือกตั้งจะมีขึ้นปลายปี 2558 และพลเอกประยุทธ์ก็จะอยู่ในอำนาจแค่สักประมาณ1ปีกว่าๆเท่านั้นนะครับนี่เหมือนกับมีการประกาศเป็นคำสัญญาไว้ แล้วยิ่งไปกว่านั้น หลังจากนั้นอีกสักประมาณไม่ถึงสัปดาห์นะครับ6 มิถุนายนก็มีรายการพิเศษคืนความสุขให้คนในประเทศแล้วก็มีการเผยแพร่เพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยซึ่งระบุว่าเป็นผลงานของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นคนเขียนไอเดียแล้วนักแต่งเพลงก็ไปแต่งต่อนะฮะเพลงนี้คนก็จะจำท่อนฮุกก็คือ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน นี่ฮะ คือประกาศไว้ว่าจะอยู่สักประมาณปีกว่าแล้วยิ่งพอมีเพลงออกมาคนก็เชื่อตามนั้นว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะครับ และขั้นตอนหลังจากนั้นก็เดินตามรถแมพนะครับมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับปี 2557 มีการตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติมาทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติมีสภาปฏิรูปแห่งชาติมาศึกษาและเสนอแนะด้านการปฏิรูปต่างๆแล้วก็ สภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งแยกออกมาเป็นคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญซึ่งภายหลังจะได้อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณมาเป็นหัวหน้าคณะในการร่างนะครับและที่สำคัญคือรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวก็จะมีมาตรา 44 ให้อำนาจหัวหน้าคสช.สั่งการทั้งด้านนิติบัญญัติบริหารและตุลาการได้ที่มีความจำเป็นอันนี้คือสิ่งที่เรารับทราบกัน แล้วก็ตามคาดฮะ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติชุดนี้ก็เลือกพลเอกประยุทธ์ให้มาทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี โดยวันที่ 25 สิงหาคม 2557 นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ได้ รับตำแหน่งควบทั้งหัวหน้าคสช.และก็นายกรัฐมนตรีภายหลังเข้าพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 มีเกร็ดเล็กๆนิดหนึ่งนะฮะปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็พูดผิดตั้งแต่ วันที่แถลงข่าวนะครับเพราะว่าบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยจะทูลเกล้าเสนอรายชื่อคณะรัฐมนตรี ภายในเดือนตุลาคมปรากฏว่ามันไม่ตรงกับโรดแมพที่บอกก่อนหน้านั้นนะครับโรดแมพจริงๆก็คือกันยายน พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคสช.ต้องตามมาแก้ข่าวให้นะครับแล้วก็บอกว่าไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์ตื่นเต้นหรือเปล่าถึงได้มีการไปให้ข้อมูลแบบนั้นนะครับแต่เมื่อสอบถามแล้วก็ยืนยันว่าทูลเกล้ารายชื่อครม.ภายในเดือนกันยายนตามเดิม ส่วนทางฝั่งของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจะต้องมีหน้าที่ในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรเนี่ยเขาก็ได้มีการวางไทม์ไลน์เอาไว้ว่าจะต้องทำเสร็จเมื่อไหร่นะครับก็คาดว่า เสร็จขั้นตอนทั้งหมดแล้วเนี่ยจะนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าได้ภายในวันที่ 4 กันยายน 2558 ทีนี้ตามขั้นตอนนะเนื่องจากว่าคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเมื่อได้มีการร่างเสร็จเนี่ยก็ต้องมีการส่งกลับมาให้ทางสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยให้ความเห็นชอบนะครับเขาก็ร่างไปเสร็จ 22 สิงหาคมก็ส่งมอบร่างกลับมานะฮะมีการถือฤกษ์ด้วยนะฮะตอนนั้นยึดเอาเวลา 11:59 น.แล้วก็ทางฝั่งของสภาปฏิรูปแห่งชาติก็ได้นำไปพิจารณา แล้วก็ 6 กันยายน มีการนัดลงมติว่าเห็นชอบหรือไม่ ปรากฏว่ามีเสียงเห็นชอบ105คนไม่เห็นชอบ135คน งดออกเสียง7คน ก็แปลว่า รัฐธรรมนูญฉบับของอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณที่อุตส่าห์ไปร่างมาที่สุดแล้วก็ตกไปฮะเพราะว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติไม่เห็นด้วยนะครับ อาจารย์บวรศักดิ์ให้สัมภาษณ์ในตอนนั้นครับบอกว่า ขอบคุณทหาร3ท่านที่ลงมติเห็นชอบนะฮะเพราะว่าทหารส่วนใหญ่ที่อยู่ในสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยเขาไม่เห็นชอบ มีอยู่แค่3คนที่เห็นชอบอาจารย์บวรศักดิ์ก็บอกขอบคุณ3ท่านนี้ส่วนคนอื่นท่านต้องฟังผู้ใหญ่ของท่านเป็นธรรมดาและธรรมชาติเราเข้าใจกันเพราะขนาดหนึ่งในกรรมาธิการยกร่างที่ได้รับตำแหน่งพลเอกหมาดๆยังงดออกเสียงเลยเพราะต้องอยู่ในราชการต่อไปก็ต้องเป็นอย่างนั้นซึ่งเข้าใจและเห็นใจนะฮะอาจารย์บวรศักดิ์แม้ว่าจะให้สัมภาษณ์แบบนี้ คนก็เข้าใจว่าท่านก็ตัดพ้อละฮะว่าให้ไปร่างมาแล้วสุดท้ายก็ไม่ใช้ โดยกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับหนึ่งคนที่งดออกเสียงก็คือพลโทนาวินดำริการนะครับ เรื่องนี้จะมีคำเฉลยที่ชัดเจนเนี่ยข้ามไปอีกปีหนึ่งคือ 19 กุมภาพันธ์ 2559 วันนั้นมีการจัดอบรมหลักสูตรนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะครับอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณเนี่ยซึ่งเป็นอดีตประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญไปเป็นประธานในงาน แล้วก็พูดประโยคสำคัญนะครับบอกว่าสมัยที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการยกร่างแล้วถูกสปช.คว่ำ ผมเสียใจแต่ก็แค่วันเดียว พอกลับมาคิดได้ก็รู้ว่า เขาอยากอยู่ยาว นี่ฮะนี่กลายเป็นหนึ่งในประโยคสำคัญทางการเมืองนะครับบอกว่าเขาอยากอยู่ยาว ตีความก็คือเป็นสาเหตุสำคัญที่ อุตส่าห์ร่างรัฐธรรมนูญจนเสร็จแล้วเนี่ยกลับคว่ำและก็ให้ไปตั้งต้นกระบวนการกันใหม่ทีนี้เราจะย้อนกลับไปฮะ ปี 2558 เนี่ยหลังจากที่มีการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับของอาจารย์บวรศักดิ์แล้วนะครับ อาจารย์วิษณุเครืองามซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงฮะบอกว่าจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมาเริ่มต้นกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่ และก็ใช้สูตร 6464 คือใช้เวลาร่างรัฐธรรมนูญ 6 เดือนเตรียมตัวทำประชามติ 4 เดือนทำกฎหมายลูกเสนอตามขั้นตอนอีก 6 เดือนแล้วก็รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งอีก 4 เดือนเท่ากับว่าจะต้องใช้เวลาประมาณ 20 เดือน และน่าจะมีการเลือกตั้งได้สักประมาณกรกฎาคม 2560 นี่เท่ากับว่าเวลามันถูกขยายออกมานะครับจากโรดแมปเดิมเนี่ยคาดกันว่าปลายปี 2558 น่าจะมีการเลือกตั้งได้พอมีการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์บวรศักดิ์และไปเริ่มต้นร่างใหม่ซึ่งจะมีอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์มาดำเนินการเนี่ยการเลือกตั้งจะต้องขยับไปเป็นกรกฎาคมปี 2560 วันที่ร่างของอาจารย์บวรศักดิ์ถูกคว่ำนะครับพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์บอกว่า ไม่ได้ดีใจที่มีเวลาเพิ่มขึ้นเพราะว่างานจะหนักขึ้น เรื่องการสืบทอดอำนาจเนี่ยเป็นเรื่องของอำนาจประชาชนที่ไว้ใจให้ทำตอนนี้และต้องสืบทอดอำนาจนี้ไปยังรัฐบาลหน้าไม่ได้สืบทอดเพื่อตนเองนะแต่สืบทอดเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าและไม่เห็นว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยจะเป็นการสืบทอดอำนาจตรงไหน การที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์บวรศักดิ์ตกไปเนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่านไม่ใช่ผมสั่งนะผมสั่งไม่ได้การไปกล่าวหาว่าทหาร30กว่าคนในสปช250คนตั้งใจมาโหวตคว่ำเนี่ย มีทหารกี่คนทหาร30กว่าคนนี้เหรอทำให้ร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านคิดอย่างนี้ก็ไม่ถูกทหารเขาก็มีสิทธิ์ของเขาจะผ่านหรือไม่ผ่านและมีเหตุผลอะไรมันก็เป็นเหตุผลของเขา นะฮะนี่คือท่าทีของพลเอกประยุทธ์ในเวลานั้น ส่วนคณะทำงานของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นะครับเขาก็ได้มีการดำเนินการไปตามกรอบเวลาที่อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีว่าเอาไว้ และอาจารย์วิษณุเนี่ยก็ได้มีการย้ำนะครับบอกว่า ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีกี่ออปชั่นก็ตามการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในปี 2560 แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแหละครับในปี 2559 มันมีความเคลื่อนไหวน่าสนใจอยู่หลายเรื่องนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ ช่วงที่คณะกรรมการชุดอาจารย์มีชัยไปร่างรัฐธรรมนูญกันอยู่ปรากฏว่าคสช.เองก็ได้มีการส่งเอกสารเสนอความเห็นแนวทางในการปรับปรุงบทเฉพาะกาลของร่างรัฐธรรมนูญฮะบอกว่า เพื่อไม่ให้ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศเกิดความรุนแรงไม่สงบเรียบร้อยเกิดความขัดแย้งจนกลับไปสู่วงจรเดิม ขอเสนอให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยจากเดิมที่กำหนดให้มี200คนชุดแรกขอ250คนก็แล้วกันแล้วขอให้มาจากการสรรหาเพื่อไปใช้อำนาจร่วมกับสสที่มี500คน แล้วก็ขอให้กำหนดวาระของสวชุดแรกเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง5ปี ระบุไปด้วยนะฮะบอกว่าอย่าไประแวงนะว่าจะมีการสืบทอดอำนาจคสช.จะไม่เข้าไปแทรกแซงเรื่องของการจัดการเลือกตั้งและก็เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ อันนี้ตัวตั้งส่วนหนึ่งแล้วนะฮะมาจากคสช.ขณะเดียวกันสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยเขามีการประชุมกัน แล้วก็ในเมื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยจะต้องมีการทำประชามติอยู่แล้วนะครับเขาก็ได้มีการเสนอคำถามพ่วงประชามติ ด้วยถ้อยคำแบบนี้นะฮะหลายคนคงจะจำได้ว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้างจะกำกวมและก็เข้าใจยาก ถ้อยความก็คือบอกว่า เห็นด้วยหรือไม่เพื่อให้การปฏิรูปประเทศเป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติควรกำหนดให้บทเฉพาะกาลระหว่าง5ปีแรกตั้งแต่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ให้ที่ประชุมร่วมของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆนะฮะว่าจากถ้อยความที่ว่ามาเนี่ยมันเข้าใจค่อนข้างยากถ้าแปลให้เป็นภาษาง่ายๆก็คือ ขอให้สวร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย ท่านเห็นด้วยหรือไม่ นะฮะแต่ปรากฏว่าถ้อยความมันก็เขียนแบบที่ผมว่าไปตอนแรกเนี่ยนะฮะแล้วก็เดินหน้า กำหนดวันลงประชามติเอาไว้ 7 สิงหาคม 2559 ปรากฏว่าในช่วงของการ รณรงค์ก่อนที่จะมีการทำประชามตินะครับก็ได้มีการจับกลุ่มขบวนการประชาธิปไตยใหม่ที่นำโดยรังสิมันต์โรมนักศึกษานิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ข้อหาก็คือขัดขืนคำสั่งของคสช.ที่ชุมนุมเกิน5คน และก็ยังมีการจับกลุ่มกิจกรรมอีกหลายกลุ่ม ที่ต่างจังหวัดก็มีเหมือนกันนะครับที่เชียงใหม่มีการจับกลุ่มคนในตระกูลบูรณุปกรณ์โดยคุณทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสเชียงใหม่เนี่ยถูกส่งตัวไปควบคุมในค่ายทหาร หรือกรณีที่ชัยภูมิไผ่ดาวดินกับพ่อก็ถูกจับเพราะว่ารณรงค์ให้ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ และผลสุดท้ายผลการลงประชามติออกมาเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัย 16.8 ล้านเสียงไม่เห็นชอบ 10.5 ล้านเสียง ส่วนคำถามพ่วงที่ถ้อยความยาวๆนะฮะแต่แปลได้ว่าให้สว ร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยในช่วง 5 ปีแรกมีผู้เห็นชอบ 15.1 ล้านเสียงไม่เห็นชอบ 10.9 ล้านเสียงเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าทั้งรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงได้รับความเห็นชอบจากประชามตินะครับพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องกลับไปแก้รัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกับประชามติและขั้นตอนอื่นๆก่อนจะนำขึ้นทูลเกล้าต่อไปซึ่งรวมจะใช้ขั้นตอนในเวลานี้ไม่เกิน 3 เดือนและหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการทำกฎหมายลูกน่าจะเสร็จไม่เกินกลางปี 2560 และก็จะเลือกตั้งได้ปลายปี 2560 ทุกอย่างยังเป็นไปตามรถแมพที่วางเอาไว้หากสถานการณ์บ้านเมืองยังมีความสงบสุขเช่นปัจจุบัน ตอนแรกเข้าใจกันว่า กลางปี 2560 น่าจะได้เลือกตั้งนะครับตอนนี้ขยับไปเป็นปลายปีแล้ว และในปี 2559 ก็จะมีเหตุการณ์สำคัญสำหรับประสบนิกรชาวไทยคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคตวันที่ 13 ตุลาคม ซึ่งก็จะมีผลก็คือเรื่องของการทูลเกล้าทูลกระหม่อมร่างรัฐธรรมนูญนะครับจากเดิมที่จะทูลเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ต้องเป็นการทูลเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งวันที่ 8 พฤศจิกายน 2559 พลเอกประยุทธ์ก็ได้มีการทูลเกล้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อาจารย์วิษณุรองนายกรัฐมนตรีบอกว่ากระบวนการจะอยู่ในพระราชอำนาจ 90 วันถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2560 ซึ่งจะโปรดเกล้าเมื่อใดก็แล้วแต่พระราชวินิจฉัย และต่อมานะครับรัฐบาลก็ได้รับพระราชทานคืนร่างรัฐธรรมนูญและได้แก้ไขเนื้อหาหมวดพระมหากษัตริย์ให้เป็นไปตามที่มีพระราชกระแสลงมาก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าถวายอีกครั้ง 17 กุมภาพันธ์ 2560 และก็ต้องเริ่มต้นนับเวลา 90 วันที่จะพระราชทานลงมาตามกรอบรัฐธรรมนูญใหม่ 6 เมษายน 2560 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 หลังจากนั้นก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการในการจัดทำกฎหมายลูกต่อนะครับซึ่งปรากฏว่าชุดของอาจารย์มีชัยเนี่ยประกาศว่าจะต้องใช้เวลาทำกฎหมายลูกประมาณ 8 เดือนด้วยกัน ทำให้ไทม์ไลน์ของการเลือกตั้งต้องขยับอีกครั้งหนึ่ง 10 ตุลาคม 2560 พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าผมเนี่ยไม่ต้องการจะหน่วงเวลาอะไรทั้งสิ้นประมาณมิถุนายน 2561 จะมีการประกาศวันเลือกตั้งและก็ประมาณพฤศจิกายน 2561 จะมีการเลือกตั้งซึ่งเป็นไปตามโรดแมพที่บอกเอาไว้ นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยจากเดิมบอกว่าจะเลือกตั้งได้ปลายปี 2560 แต่ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆที่ว่ามานะครับสุดท้ายก็ขยับไปกลายไปเป็นปลายปี 2561 ระหว่างนั้นก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเช่นวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับพลเอกประยุทธ์จู่ๆก็มีการฝากคำถามถึงประชาชน 6 ข้อซึ่งบางข้อเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการชี้อนาคตอะไรบางอย่างนะครับเช่นบอกว่า สิ่งที่คสช.และรัฐบาลทำไปในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาประชาชนมองเห็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติบ้างหรือไม่ และคสช.เนี่ยจะสนับสนุนพรรคการเมืองใดถือเป็นสิทธิ์ของคสช.หรือไม่ นอกจากนั้นในเดือนธันวาคม 2559 ก็มีการใช้อำนาจตามมาตรา 44 รีเซ็ตหรือว่า set zero พรรคการเมือง อ้างว่าเพื่อให้การจัดทำทะเบียนสมาชิกพรรคการเมืองถูกต้องเรียบร้อย แล้วก็เรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างพรรคที่จัดตั้งก่อนและจัดตั้งขึ้นใหม่เนี่ยก็จะได้แก้ปัญหาตรงนี้ด้วย และถือเป็นการให้เสรีภาพแก่บุคคลทบทวนการเข้าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองโดยรอบคอบ พรรคการเมืองเดิมที่ตั้งอยู่แล้วเขาก็บ่นนะฮะว่า ทำไปเนี่ยเหมือนกับเป็นการเปิดทางให้กับพรรคการเมืองที่จะตั้งขึ้นใหม่หรือเปล่า แล้ว 31 ธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์นะฮะบอกว่าประกาศไว้เลยว่าถ้าสถานการณ์ขัดแย้งยังคงสูงอยู่เนี่ยการเลือกตั้งจะมีขึ้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ถ้าอยากให้มีการเลือกตั้งก็ขอให้มีความสงบสุขเรียบร้อย ส่วนกรณีการใช้อำนาจมาตรา 44 ไม่ได้เป็นการสลายสมาชิกพรรคการเมือง และถ้าพรรคการเมืองดีจริงเนี่ยสมาชิกพรรคเหล่านั้นเนี่ยแม้ว่าเขาจะต้องสมัครใหม่เนี่ยเขาก็ต้องอยู่กับคุณต่อไป นักข่าวก็ถามตรงๆเลยฮะบอกว่า ออกคำสั่งแบบนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าพลเอกประยุทธ์กำลังรวบรวมกอบโกยเอานักการเมืองเพื่อตั้งพรรคหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่า สมมุติใครเข้าไปรวบรวมคนแล้วตั้งพรรคเนี่ยถ้าประชาชนไม่เห็นดีเห็นงามเขาจะเลือกเข้ามาเหรอทำไมต้องมานั่งคอยระวังผม นักข่าวก็ถามต่อบอกว่า วันนี้มีคนตั้งพรรคเพื่อสนับสนุนให้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าก็ตั้งไปสิแต่ผมจะรับหรือเปล่ายังไม่รู้เลยผมจะรับหรือเปล่ายังไม่ได้ตัดสินใจ สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนดทุกอย่าง สถานการณ์ที่เราพูดถึงอยู่นะครับไทม์ไลน์ของการเลือกตั้งเนี่ยยังคงกำหนดเอาไว้คือช่วงปลายปี 2561 แต่ว่านักการเมืองที่มีประสบการณ์อย่างคุณพิชัยรัตตกุลอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับวิเคราะห์ในตอนนั้นบอกว่า เชื่อว่าปี 2561 ก็จะไม่มีการเลือกตั้ง คุณพิชัยบอกว่าวันนี้เนี่ยผมอายุมากแล้วคงไม่มีโอกาสได้เห็นประชาธิปไตยที่แท้จริงแล้วเพราะดูจากหน้าตารัฐธรรมนูญเหมือนผู้มีอำนาจยังต้องการเป็นรัฐบาลต่อไป คุณพิชัยเดาถูกนะฮะในกรณีว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นในปี 2561 เพราะว่า มีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ 25 มกราคม 2561 ที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ได้มีการ ลงมติ ขยายระยะเวลาบังคับใช้กฎหมายเลือกตั้งสสนะฮะคือกฎหมายลูกเนี่ยออกไปอีก 90 วัน ให้เหตุผลบอกว่าเพื่อให้ทุกฝ่ายทั้งพรรคการเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีเวลาในการเตรียมพร้อมมากขึ้น เพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ในการเลือกตั้งซึ่งเดิมคาดว่าน่าจะเลือกได้สักพฤศจิกายน 2561 เมื่อต้องบวกไปอีก 90 วัน ก็ขยับกลายไปเป็นกุมภาพันธ์ 2562 แต่อย่างที่เรารู้กันนะฮะกุมภาพันธ์ 2562 ก็ไม่ได้เลือกตั้ง เลือกตั้งจริงก็คือ 24 มีนาคม 2562 แปลว่าขยับออกไปอีก 1 เดือน สาเหตุที่ขยับไปอีก 1 เดือนเนี่ยเนื่องจากว่าทางรัฐบาลเขามีการคำนวณแล้วนะฮะว่าถ้ามีการเลือกตั้งมันจะต้องใช้เวลาในการประกาศผลการเลือกตั้งซึ่งอาจจะไปตรงกับช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งจะมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกไม่อยากจะให้เวลาซ้อนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกำหนดให้วันเลือกตั้งเป็นมีนาคมซึ่งถ้ามีนาคมเนี่ยกระบวนการอะไรต่างๆก็จะเลยวันสำคัญไปแล้วนั่นก็คือเหตุผลที่สุดท้ายทำไมการเลือกตั้ง กำหนดเอาเป็น 24 มีนาคม 2562 ซึ่งถ้านับถึง 24 มีนาคมนะครับก็เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว ประมาณ 4 ปีครึ่ง ซึ่งก็มากกว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งที่อยู่เต็มวาระด้วยซ้ำไปนะครับจากเดิมที่คาดกันว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกสักประมาณแค่ปีกว่าๆก็อยู่มาประมาณ 4 ปีกว่าๆแล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งนะครับและถ้าเราจำกันได้เนี่ย ปัญหาหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการคำนวณ สูตรในการเลือกตั้งนะครับเพราะว่าใช้บัตรใบเดียวแล้วมันก็มีความซับซ้อนต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยฮะกว่าที่กกต.จะสามารถประกาศผลได้และก็เรื่องสำคัญที่มีการถกเถียงกันก็คือสูตรในการคำนวณสสบัญชีรายชื่อเนื่องจากว่ามันมีคนคิดสูตรออกมาได้2แบบด้วยกันนะครับแบบหนึ่งเนี่ย ถ้าคิดออกมาแล้วปรากฏว่าพรรคฝ่ายค้านปัจจุบันเขาจะรวมได้253เสียงส่วนพรรครัฐบาลปัจจุบันที่นำโดยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะรวมได้247เสียง กับการคำนวณอีกแบบหนึ่ง ซึ่งจะมีการปัดเศษให้กับพรรคที่ได้จำนวนสสไม่เท่ากับสสพึงมีที่คำนวณได้สักประมาณ 71,000 คนเนี่ย ถ้าคำนวณแบบปัดเศษตามที่กกต.ใช้นะฮะปรากฏว่าฝ่ายค้านจากเดิม253เนี่ยจะเหลือ246รัฐบาลจาก247ก็เพิ่มเป็น254ซึ่งเมื่อเป็นแบบหลังเนี่ยแล้วก็การที่ฝั่งรัฐบาลมี250สวอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยก็เลยทำให้ที่สุดแล้วพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งหนึ่งนะครับ คือจริงๆในช่วงเวลานั้นทางพรรคฝ่ายค้านที่นำโดยพรรคเพื่อไทยซึ่งได้เสียงในการเลือกตั้งมากที่สุดเนี่ยเขาประกาศในการพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วแต่เขารู้อยู่แล้วฮะว่าอุปสรรคก็คือ250สวแต่ก็พยายามใช้ความชอบธรรมในการที่มีสสเกินครึ่งสภา แต่ที่สุดเมื่อเจอสูตรคำนวณในการเลือกตั้งอีกแบบหนึ่ง จำนวนที่เคยมากกว่าก็กลับกลายเป็นน้อยกว่า ระหว่างนั้นจริงๆก็มีการพยายามแก้เกมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะดึงเอาพรรคภูมิใจไทย ซึ่งพร้อมจะเสนอเก้าอี้นายกรัฐมนตรีให้คุณอนุทินชาญวีรกูลด้วยซ้ำไปนะครับภูมิใจไทยเนี่ยมีเสียงอยู่51เสียง พร้อมจะให้คุณอนุทินสลับขั้วมาแล้วคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีไปเลยแต่คุณอนุทินก็รู้ดีว่าโหวตยังไงก็แพ้เสียงสว250เสียงยังไงรวมแล้วไม่ได้375เสียงอยู่ดีนะครับ และที่สุดแล้วพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ชนะโหวตคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคฝ่ายค้านมาในการโหวตนะครับและนั่นก็เป็นการ ตั้งต้น จุดเริ่มต้นของพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อเนื่องมาจากที่เป็นอยู่แล้วประมาณ4ปีครึ่ง นับมาได้ถึงปัจจุบันก็ได้ครบ8ปีเต็มพอดีครับ นี่คือเรื่องราวของ Retro Politics ในตอนนี้ครับ สนใจข้อมูลการเมืองและข่าวสารในอดีต ติดต่อได้ที่ศูนย์ข้อมูลมติชน บริการสืบค้นข้อมูลสำหรับบุคคลทั่วไป นักศึกษา นักวิจัย หน่วยงานเอกชน ราชการ และสถาบันการศึกษา
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ